ฉันรักเมืองไทย
กิฟฟารีน อะบาโลน คอลลาเจน คุณหลิวครับ
ครับผม
นี่พวกเราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ในป่าดงดิบครับผม
นี่ไงผมว่าแล้วนี่คุณกะจะพาผมมาไม่นะ
โอ้ยอย่าเพิ่งกลัวนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสวนชมพู่เพชรแท้นะครับ
สวนชมพู่เพชรแท้
ใช่
แล้วทำไมมันมันเหมือนป่าดงดิบขนาดนี้ครับ
ปกติแล้วเนี่ยต้นชมพู่เนี่ยจะเป็นใหญ่นะฮะแต่อันนี้เพชรแท้เนี่ยจะใหญ่พิเศษเลยนะครับ
ใหญ่พิเศษเลยครับ
ใช่ส่วนอันนี้เนี่ยไม่ใช่ต้นนะฮะ
อ๋อนี่อะไรฮะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้ไผ่สำหรับทำเป็นหน้าร้าน แล้วก็ปีนขึ้นไปได้
อ๋อคือนั่งร้าน
ใช่ใช่
คือแบบว่าสามารถปีนขึ้นไปได้แล้วขึ้นไปเก็บชมพู่
ถูกต้องนะครับ
โอ้โหอ๋อผมนึกว่ากำลังก่อสร้างทำเป็นบ้านเหมือนกับบ้านอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ย
ครับ ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่
ไม่ใช่เลยอ๋อนี่เหรอครับนี่คือชมพู่ที่เขาขายกันทั่วไปเหรอครับ
อ๋อไม่นะครับอันนี้ไม่มีการการขายทั่วไปนะฮะมีขายเฉพาะบางที่เท่านั้นเองนะฮะ
ชมพู่เพชรแท้
ใช่ครับเพราะว่าพิเศษตรงที่ว่าชมพู่เพชรแท้เนี่ย
อืม
มีรสชาติหวานกรอบไม่ต้องจิ้มกับพริกเกลือก็กินได้เลยนะครับสดๆเลยนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นตั้งเดิมเออคือเป็นผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะฮะ
อืม สดๆเลยฮะ อืม ปลอดสารพิษ
ถูกต้องครับปลอดสารพิษเดี๋ยวเราไปถึงข้างหน้าจะได้เก็บแบบสดๆเลยเลยค่อยกิน
โหดีเลย แล้ว
อยากกินไหมฮะ
กินได้เลย เอาสิ
เออเอาไปไป
ไปสิครับไปสิไป
ครับ อ๋อนั่นไงพี่แอนดี้คนลุงสวัสดีครับลุงผู้ใหญ่ครับ
อ๋อสวัสดีหลิวเป็นไงมาไงมาถึงนี่เอามากินชมพู่กันเร็วชมพู่กำลังแก่ดีเลยขึ้นมา
ครับผม
สวัสดีครับคุณลุงครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดี
ผมแอนดี้ครับ
มาไงมาไงเดี๋ยวขึ้นมาเลย
ไอ้ยะสูงมากๆเลยครับต้นชมพู่อะไรครับเนี่ยทำไมมันใหญ่โตขนาดเนี้ยดูสิโอ้โหกว่าแอนดี้และคุณหลิวจะปีนขึ้นไปถึงเห็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคงจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องทำนั่งร้านนะครับ
ลุงครับ กว่าจะขึ้นมาเนี่ยยาก
โอ้ย
ยากมากเลย
แต่ผมชอบมากเลยไม่จะบอกว่าผมนึกว่ากลับมาบ้านเกิดตัวเอง
ชมพู่เพชรอันนี้เนี่ยนะครับ กำลังเริ่มต้นนะฮะเขาเริ่มออกเป็นดอกนะฮะเป็นดอกตุ่ม
ฮะ อ๋อนี่เขาเรียกว่าดอกตูม
นะฮะ ใช่ครับ
อืม
นะประมาณอีกสิบกว่าวันเนี่ยก็จะทยอยที่จะทิ้งเกสรนะฮะอย่างนี้พอทิ้งเกสรเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
อ่า อ๋อเป็นดอกนี้
ใช่ใช่
อ่า
อะฮะพอผ่านสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเอากระดาษมาห่อ
มาห่อ
นะฮะเพื่อที่จะป้องกันบรรดาแมลงไม่ให้เข้าไปกินนะฮะ
อ่า
นะ พอห่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน
ครับผม
นะฮะก็ก็จะเป็น
ถ้าหนึ่งเดือนก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็อย่างนี้เลยนะฮะ
อ่านี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย
นี่ครับคุณผู้ชมเป็นแบบนี้
ครับ
เห็นไหม โอ้โหนี่คือชมพู่เพชรแต่แต้
แล้วอันนี้เนี่ยรสชาติหวานกรอบนะฮะถ้าไม่เชื่อ
อย่างนั้นเลยฮะทานได้เลยไหมฮะ
เรามาชิมดูนะฮะทานเลยครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เนี่ยอันนี้เพชรแท้เนี่ยนะครับต้องกินแบบสดๆอย่างนี้เลยเพราะว่าเป็นชมพู่เพชรแท้ที่ปลอดสารพิษนะฮะ
นี่ครับ
โอ้กินอย่างนี้เลยนะครับ อืม
อือหือกรอบมาก
อีกอีกสักลูกไหม
เดี๋ยวกินลูกนี้ให้ให้ให้หมดก่อนครับพี่แอนดี้ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผลไม้ไทยเนี่ยที่มีรสชาติอร่อยอย่างนี้
อือฮึ
แล้วก็สีสันสดใสเนี่ย
อือฮึ
ยังมีอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับนะอย่างเช่นทุเรียนมังคุดกล้วยไข่ นะฮะแล้วก็ลำไยลิ้นจี่รวมแล้วทั้งหมดยี่สิบสามชนิดเนี่ยสามารถที่จะส่งไปขายที่จีนได้นะครับ
อืมอืม อืม นะแล้วเป็นของคนไทยด้วยนะ
นะ <laughs> ใช่ใช่เพราะว่าผลไม้ของไทยเนี่ยนะครับมีทั้ง
อืม
รสชาติอร่อยนะฮะมีสีสันสดใสแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ
อืม
คนจีนเนี่ยเขาฟังชื่อของผลไม้ไทยเนี่ยเขารู้สึกว่ามงคลมากนะฮะ
อย่างนั้นเลยฮะ
ใช่อย่างอย่างเช่นกล้วยไข่เนี่ยนะครับภาษาจีนว่าหวงตี้เจียวนะฮะแปลว่ากล้วยของจักรพรรดินะฮะ
ว้าวกล้วยไข่
เนี่ย
กล้วยไข่
เนี่ย
ยังมีลำไยเนี่ยนะครับ
ครับ
ชื่อมงคลเหมือนกันนะฮะเขาเรียกว่าตาของมังกรนะฮะ
อืม ตาของมังกร
ใช่แล้วเวลาที่ที่เขาเอาลำไยเนี่ยมาทำเป็นซุปนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็เอ่อสำหรับเอ่อคนที่อยากจะได้เป็นปูดหลานนะฮะ
อย่างนั้นเลยอ่ะ
เออ โอเคงั้นเดี๋ยวเราช่วยคุณลุงเก็บเนาะ
เอาได้เลยได้เลยได้
อ่ะ
ได้ครับมา
เลย ได้เลยไป
มาเลยครับคุณลุงบอกเลยฮะชี้ตรงไหน
ไปช่วย
ดูจากสีหน้าของแอนดี้ก็เชื่อแล้วล่ะครับว่าชมพู่เพชรแท้ๆเนี่ยเป็นชมพู่ที่หวานหวานกรอบกรอบซึ่งวิธีการจะได้มานี่ดูสิครับมันไม่ง่ายเลยนะครับและหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักด้วยนะครับ
พี่แอนดี้ช่วยผมหน่อย
น่านี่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 ไปแล้ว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 ไปแล้ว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 
อุ้ย จะเอาไปไหน โอ้ยช่วยหน่อยพี่แอนดี้ จะไปไหนเนี่ย ภารกิจในการเก็บชมพู่เพชรแท้ๆเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แน่นอนครับ
พี่แอนดี้อย่างนี้เราต้องชนกัน
ช น
แอนดี้และคุณหลิวคงหายเหนื่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าชมพู่ที่ทั้งสองเก็บได้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
หลังจากที่ได้เก็บชมพู่ตะกร้าเต็มๆอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ส่งเข้าโรงคัดนะฮะโอเค
ครับ โรงคัด
ใช่อันนี้เพื่อข้างในเนี่ยเป็นโรงคัดไซส์ของชมพู่เพชรนะฮะนะ
อ๋อ ละ
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าครับไป
โอเคครับเชิญเลยครับ
พี่แอนดี้ครับ
ครับ
ที่นั่งอยู่ตรงนี้สองท่านเนี่ยเป็นบ้านะฮะคนบ้าเนี่ยเขารับผิดชอบเรื่องการคัดไซส์นะฮะเวลาคัดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายไซส์ด้วยนะฮะก็คือคัดตามขนาดนะอย่างเช่นเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นเบอร์อะไรครับ
ครับ เบอร์ห้าครับ
เบอร์ห้าโอ้ตราก้อนไฟนะครับ
ประหยัดไฟก็ได้
อ่าครับใช่คนที่นี่เนี่ยคนเพชรเนี่ยเขาเรียกว่าไซส์ประหยัดไฟนะครับ
อ่ามันคือยังไงฮะห้าสี่สามสองหนึ่งนี่มันมันต่างกันยังไง
ใช่ ใช่ครับ เอ่อเบอร์ห้าเนี่ยนะเล็กสุดนะฮะ
อ๋อเบอร์ห้าเล็กสุดประหยัดไงอ่านี่ห้า
ใช่ครับ ประหยัดเออ นี่แหละ อ่า เอ่อเบอร์ศูนย์นะฮะใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็พอผ่านการคัดเนี่ยก็จะส่งเข้าขายในกรุงเทพนะฮะชมพู่เพชรเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
มีมูลค่าสูงมากนะฮะดังนั้นเนี่ยอย่างนี้เนี่ยต้องเป็น
สามร้อย
ถูกต้องเลยครับ
กิโลละสามร้อยชมพู่เพชร
สามร้อย ใช่
เอาละไม่คัดแล้วเอากลับบ้านแล้ว
<laughs> โอ้ยไม่ได้ครับ
สมคำร่ำลือครับชมพู่เพชรแท้ๆเนี่ยกิโลกรัมละสามร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวแต่ก็สมราคานะครับเพราะหายากมากแถมยังหวานกรอบอร่อยอร่อยคุณหลิว confirm
เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่แบบมหัศจรรย์มากเลยนะครับ
ครับผม
สิ่งที่เกิดขึ้นจากดินเนี่ยขายได้ทุกอย่างเลยนะครับ
อืม
นะอย่างเช่นเรื่องผลไม้เนี่ยขายดีมากนะฮะปีปีหนึ่งเนี่ยขายได้มูลค่าเป็นหลายพันล้านเลยนะฮะ
ครับ แน่นอนครับ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยยอดขายของผลไม้เนี่ยมีมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ
โอ้โหที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ
ใช่ครับก็ผมก็ภาคภูมิใจมากเลยที่มีส่วนร่วม
ครับ
ในการช่วยกันหารายได้เข้าสู่ประเทศไทยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมทำโครงการเรื่องเกี่ยวกับไทยฟู้ดออนไลน์นะฮะ
อ่าฮะ ครับ
ผลผลไม้เนี่ยก็มีออนไลน์ด้วยนะครับชื่อเว็บไซต์เนี่ยนะครับ
ครับผม
ไทยฟรุตขีดกลาง ออนไลน์ ดอท คอม
.com อืมตรงนี้
นะครับ ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะส่งเสริมการส่งออกผลไม้ไทยไปยังจีนนะฮะ
ครับโอ้ถ้าสมมุติเราสามารถสานสัมพันธ์กับประเทศจีนได้เนี่ยโอ้โหผมว่าเราสบายหรือแน่นอนเพราะที่เมืองจีนนี่ถ้าอะไรที่ติดที่นั่นนะรวย
ใช่ครับ <laughs>
สะกดคำว่าจนไม่เป็นเลย
ถ้าเกษตรกรนะฮะ
ครับ
ชาวไทยคนไหนเนี่ยที่อยากจะสนใจส่งออกผลไม้ไทยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปในเว็บนี้นะครับ
อืม ครับผม
อ่ะ
อย่างนี้นี่หมายความว่า คุณทำเว็บไซต์นี้คุณได้ข้อมูลมาคุณก็รู้หมดสิว่าราคายังไงคุณก็รวยคนเดียวเลยสิ
อ๋อไม่ละครับเว็บไซต์นี้เนี่ยไม่ใช่ของผมนะครับ
อ้าว
เป็นของกระทรวงเกษตรของไทยนะครับ
อ้าวแล้วทำไมตัวคุณถึงไม่ไปทำที่ที่บ้านเกิดของคุณล่ะที่เมืองจีน
อ๋อครับผมอยากจะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการส่งออกผลไม้ของไทยนะฮะเพราะว่าผมก็อยู่ในเมืองไทยมาหลายปีนะฮะ
ครับ
รักเมืองไทยมากนะฮะอยากจะให้ เกษตรกรไทยเนี่ยรวย
แน่นอน
นะครับ
อ่า
อ่าเอ๊ะพี่ฮะเดี๋ยวเรารีบๆคัดก่อนนะฮะเพราะว่าผมได้นัดกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไว้นะฮะ
เอ้าจริงหรือเปล่าครับที่ไหนฮะ
อ่ะเออ เราเราที่กรุงเทพนะฮะใช่เดี๋ยว
อุ้ยงั้นต้องรีบแล้วล่ะ
เออโอเคครับ
อ่ะอันนี้อะไรฮะ
ช่วงดูแลคนที่ดูแลคุณ หนุ่มหน้าทะเลนคนนี้มักจะออกมาขโมยซีนเหล่าพระนางในละครอยู่เสมอเลยครับเพราะความตลกแบบใสซื่อของเขาเรียกเสียงฮาจากผู้ชมได้ไม่น้อยแต่ถ้าอยากรู้จักหนุ่มบอลให้มากกว่านี้ลองไปคุยกับเขาดูครับ
ผมยังจำภาพแรกได้เลยครับที่แม่เห็นผมเล่นละครเป็นครั้งแรกแม่ของผมเนี่ยหัวเราะชอบใจเป็นอย่างมากนะครับเหมือนว่าผมเนี่ยไม่ใช่ลูกของท่าน แต่ผมเนี่ยก็มีความสุขนะครับที่ได้เห็นเสียงหัวเราะของแม่ได้เห็นรอยยิ้มของแม่นะครับผมเลยอยากจะตั้งปณิธานว่าผมเนี่ยจะรักษารอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของแม่เนี่ยไว้ให้ได้นานที่สุดเลยครับ ก็ตั้งแต่จำความได้ผมก็เห็นแต่ผู้หญิงคนนี้แหละครับที่ยืนอยู่ข้างๆผมมาตลอดคอยดูแลเป็นห่วงใยผมเสมอทุกอย่างที่แม่ผมทำให้ท่านทำด้วยความรักจนผมรู้สึกได้เลยว่าผมเนี่ยอยากจะตอบแทนท่านด้วยความรักกลับไปเช่นกัน มีครั้งหนึ่งที่ผมต้องเดินทางไปต่างประเทศคุณแม่เนี่ยเป็นห่วงผมเป็นอย่างมากเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยไปไหนไกลๆแบบนี้เลยท่านเนี่ยดูเป็นกังวลจนผมเนี่ยต้องคอยไปปลอบท่านอยู่นานเลยครับกว่าที่ท่านเนี่ยจะเลิกเป็นห่วงเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็เป็นห่วงท่านครับในเวลาที่เราต้องไกลกันเนี่ย ผมต้องการความมั่นใจว่าจะมีใครสักคนเนี่ย จะดูแลแม่แทนผมได้ผมจึงเลือกหลักประกันที่ช่วยออมเงินและก็มอบเงินคืนให้ท่านทุกๆปีและยังคุ้มครองชีวิตของท่านอีกด้วยแค่นี้ผมก็อุ่นใจแล้วครับ
ไทยประกันชีวิต
พี่แอนดี้พอทราบประวัติความเป็นมาของคนกระบอกไทยไหม
โอ้ยไม่ไม่ไม่ทราบครับ
โอ้โหคนไทยชัดๆ
ฉันรักเมืองไทย